ครับวันนี้ผมมารีวิว Optimus นะครับ ภาค The Last Knight นะฮะ หน้ากล่องเขียนว่า Alien Attack นะครับ เป็นในส่วนของรุ่น A-01 cc นะครับตัวนี้นะฮะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับแต่ว่า มันจะออกมาก่อนพวก เวยเจียงพวกอะไรเงี้ยนะฮะการแปลงร่างหรือความสมส่วนนี่อาจจะสู้พวกนั้นไม่ได้นะครับตัวนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเรา มาดูกล่องนะฮะ ข้างๆมันสกรีนมายังไงนะครับตัวนี้นะฮะก็จะเป็นหน้าของ Optimus นะฮะ ด้านข้างก็จะเป็นอีกรูปหนึ่งนะครับ แล้วก็ด้านหลังกล่องนะฮะ ก็จะเป็นคำบรรยายนะครับตัวหุ่นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสวยดีนะภาพสวยดี นะครับ Make in นะฮะก็จะเป็นของประเทศจีนนะครับตัวนี้ แล้วก็ยังบอกว่า ค่ายนี้ก็ยังมีของ ตัว ฮาวอีกนะฮะ เดี๋ยว สั่งซื้อมานะฮะ นี่ด้านข้างนะครับ Alien Attack นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนอันนี้ก็เป็นเว็บไซต์นะครับที่เข้าไปชมสินค้าเข้าอะไรเงี้ย นะฮะ เดี๋ยวเรามาดู unbox กันนะครับว่าข้างในมี อุปกรณ์ ตัวหุ่นมีอะไรแถมมาบ้างนะครับ ครับ จากการ unbox มาแล้วนะครับก็จะเห็นกล่องโฟมนะฮะข้างในนะฮะเป็นกล่องโฟมแล้วก็คู่มือนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดคู่มือดูนะว่ามี อะไรบ้างนะในคู่มือก็จะเป็นรูปของตัวหุ่นนะครับ ว่า เป็นอย่างไรแล้วก็ วิธีการคู่มือนะฮะ ใส่ในหุ่นนะฮะในตัวโล่นะฮะ การวางจัดโล่จัดท่าจัดทางนะครับ ต่างๆนะครับสามารถเปลี่ยนหัวได้นะเปลี่ยนหน้า ไม่ใช่เปลี่ยนหัวนะเปลี่ยนหน้าได้นะครับตัวนี้ โดยการหมุนนะครับ มีอะไรอีกนะฮะ หน้าต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการแปลงร่างนะครับ การแปลงร่างดูจากของฝรั่งแล้วโอ้โหซับซ้อนมากการแปลงร่างนะครับ มีรูป เหมือนในหนังเลยนะฮะทำมาได้สมจริงมากนะครับ ครับแปลงจากรถแปลงจาก หุ่นเป็นรถอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้ก็เป็นคู่มือนะครับก็ละเอียดอยู่นะฮะก็โอเคเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดู ในกล่องว่ามีอะไรบ้างนะครับ ในกล่องนะครับเปิดออกมานะ พอดีถ่ายเป็นแนวตั้งต้องระวังหล่นนิดนึงฮะ เดี๋ยวจับก่อนนะครับ ในกล่องนะครับก็จะมีตัวหุ่น มีมีดนะฮะ เดี๋ยวหุ่นออกมาก่อนนะครับ หุ่นก็ห่อมาอย่างดีเลยนะฮะ ตัวนี้ผมลืมบอกราคาไปผมได้มาอยู่ จาก 2,900 ลดเหลือ 1,700 นะฮะ ตัวนี้หุ่นออกมาสวยงามมาก สวยงามนะครับ สีสันสดใสดีนะฮะ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียด สักเล็กน้อยนะฮะ รายละเอียดก็โอเคทำมาดีเลยนะฮะ ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเอาหุ่นตั้งไว้ก่อนนะครับ ดูของที่เขาแถมมาก่อนนะฮะ ของที่เขาแถมมาในกล่องนะครับ ก็จะมีมีดนะฮะ นี่ผมก็ลองแกะเล่นดูแล้ว มีดนะฮะ มีด เป็นมีดดาบนะครับ ก็คล้ายๆทรงเดียวกันกับ ออปติมัสที่รีวิวไปแล้ว เดี๋ยวมาดูขนาดของมันนะฮะ ว่ายาวเท่าไหร่นะมีดดาบ อยู่ 23 เซนนะครับ ตัวนี้นะฮะ แล้วมีอะไรแถมให้อีกนะฮะ ก็จะมีในส่วนของโล่นะฮะ โล่ตัวนี้ทาสีสวยงามมากเลยนะครับ สีสันสวยงามสดใสดี นี่คือโล่นะฮะ แล้วก็ตัวที่ติดไปยึดกับแขนนะฮะ สามารถ เลื่อนได้นะฮะ ดึงได้ตัวนี้ ดึงได้ ดึงแล้วไอ้ตัวนี้ก็จะโผล่มา ตัวปืนก็จะโผล่มานะฮะ ตัวนี้นะครับ สวยงามนะครับ สีสันสวยงามมาก ใครที่เก่งทำรอย damage ได้ก็ทำนะฮะ ก็จะได้ดูสมจริงขึ้นนะครับ ด้านหน้า ด้านหลังนะฮะ ดูอันต่อไปนะครับ อันต่อไปก็จะเป็น ปืนฮะ นี่คือปืนนะครับของ Optimus ทำมาสวยดีนะฮะ มีร่องไว้สำหรับจับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวหุ่นนะครับ ว่ามีขนาดสูงเท่าไหร่ขยับแข้งขยับขาได้ยังไงนะครับ ครับเรามาดูในส่วนของตัวหุ่นนะครับ ว่าสามารถขยับ ท่าขยับทางได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดส่วนสูงก่อนดีกว่า นะครับ ส่วนสูงของหุ่นนะครับ จากเท้าถึงพื้นนะครับ อยู่ประมาณ 27-28 เซนนะครับ ส่วนตรงแขนนะฮะประมาณเหลือๆนี่ก็ประมาณ 17 เซนนะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็ ในส่วนของตัวหุ่นนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะรายละเอียดตรงนี้นะฮะ สวยงามมากนะครับ แขนนะครับ แขนก็มือ แขนก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้ไม่ได้ทาสีมาก็ไม่เป็นไรนะฮะเป็นข้อพับนะฮะ สามารถหักได้นะฮะ45 องศานะครับ ยกขึ้นได้นะฮะ90 เลยนะฮะ90 กว่าด้วยซ้ำนะฮะตัวนี้นะครับแขน ยกขึ้นได้ปกติ นะครับ แขนยกขึ้นได้หมุนได้นะฮะหมุนได้รอบทิศทางเลยหมุนได้รอบทิศทางเลย นะครับมีเฟืองแก๊ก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 ด้วยนะฮะ เรามาดูด้านหน้านะฮะ ผมว่าหุ่นตัวนี้คล้ายๆอัศวินนะ <laughs> ไม่คล้ายๆออปติมัสเท่าไหร่คล้ายๆอัศวินตัวนี้หัวสามารถเปลี่ยนหน้าได้นะฮะ เปลี่ยนหน้ามีสองหน้าให้เลือกนะครับเป็นหน้าแบบธรรมดานะฮะ ยังกล้องยังไม่จับโอเคหน้าธรรมดานะฮะ ผมว่าหน้าธรรมดาไม่ค่อย เท่าไหร่นะฮะ กับหน้าอัศวินเนี่ยหน้าตอนที่กำลังสู้รบเนี่ยเดี๋ยวเรามาดู นะฮะหน้ากำลังสู้รบผมว่ามันดูสวยกว่า นะ เวลาหมุนก็ระวังนิดนึงนะเนี่ย กล้องจับได้ไหม โอเคเลยนะครับผมว่ามันดูแบบ ดุดันกว่านะฮะตรงนี้สามารถปรับได้นะ เขาสามารถปรับได้นิดหน่อยนะครับ หลุดแล้วนะฮะ สามารถหมุนได้นะครับเขานะ ก็จะเป็น ติดเฉยๆนะเป็น ติดเข้าไปประกบเข้าไปนะฮะไม่ได้หักนะครับประกบเข้าไปคืนได้นะครับตัวนี้ นะ ประกบเข้าไปคืนได้เดี๋ยวมาดูส่วนอื่นนะครับ จากหน้าที่สามารถปรับได้ปรับหน้าได้นะครับก็ มาดูในส่วนของ ขาต่อนะ ขาก็ตัวนี้ก็สามารถ ยกขึ้นได้กระโปรงยกขึ้นได้นะฮะ ขาก็หมุนได้รอบเลยนะฮะยกขึ้น ยกลงได้นะครับปกตินะฮะตัวนี้ก็ส่วนฝ่าเท้าก็ ขึ้นลงได้นะฮะ สามารถเอียงได้นะครับ ตัวนี้นะ แต่ต้องระวังนิดนึงมันอาจจะหักง่ายนะฮะ ส่วนด้านข้างนะฮะสามารถ ด้านข้างก็สามารถนี้ได้นะครับหมุนได้รอบทิศนะฮะ ขาหมุนได้รอบทิศเลยนะครับ โอเค ก็จัดท่าจัดทางได้เยอะนะครับตัวนี้ก็ผมว่าโอเคเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังนะ ด้านหลังนะครับก็ทำรายละเอียดมาดีแต่ขอตินิดนึงฮะไอ้ตรงนี้มันจะเป็นในส่วนของ เหมือนหลุดง่ายเนี่ยหลุดง่ายมากเลย หลุดง่ายมากเพราะจุดเกี่ยวมันอยู่แค่ตรงจุดนี้นะฮะ ตรงจุดนี้เท่านั้นเองนะฮะ มันก็ประกบแล้วก็ล็อกเฉยๆนะ ล็อกแต่มันก็ไม่ได้แน่นหนาเท่าไหร่นะฮะตัวนี้ ครับกระโปรงด้านหลังนะครับรู้สึกว่าจะสั้นไป นะ อันนี้ขาด้านหลัง ก็โอเคครับทำมาสมส่วนดี นะฮะ ก็ดูมีกล้ามมีอะไรนะครับด้านข้างนะฮะ ครับแต่ตรงไหล่นะครับ มันจะสูง ประมาณหูเลยนะฮะประมาณหูของหุ่นเลยทำให้ดู หัวมันจมๆลงไปหน่อยนะฮะตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูการใส่ โล่ใส่ดาบดูนะครับ โล่กับดาบนะฮะ ตัวโล่กับดาบตัวนี้สามารถประกบเข้าไปได้เลยนะตรงจอยนี้ประกบเข้าที่จุดนี้ได้เลยนะครับ นะประกบเข้าไปได้เลยส่วนดาบนะครับมันจะมีร่องของมันนะฮะ จะมีร่องตรงจุดนี้ นะฮะสามารถใส่เข้าไปได้ในร่องของมือ นะมือตรงนี้เลยนะครับ มือจะมีร่องล็อกอยู่นะฮะ นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนมือตัวนี้นะฮะก็นิ้วนะฮะก็สามารถ ชี้ออกมาได้ แต่ตัวนี้ไม่สามารถนะมันจะเป็นมือกำมาอย่างนี้นะฮะ นิ้วโป้งก็ขยับได้นะฮะ ตัวนี้นะครับ สามารถกำเข้าไปได้เลยนะครับ ครับตัวนี้ไม่ต้องกลัวดาบหล่นแข็งแรงนะฮะตัวนี้ จับดาบจับอะไรแข็งแรงดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูปืนนะฮะปืนตัวนี้ก็เช่นกันครับสามารถใส่เข้าไปที่ ในมือนะฮะมันมีร่องที่ไว้ล็อกเหมือนกับดาบนะฮะตัวนี้ ใส่ครบเครื่องเลยนะครับ โอ้โหดูดุดันมากนะครับ พอใส่นี่เข้าไปนะครับ ทั้งปืนทั้งดาบ เดี๋ยวเรามาตั้ง เทียบกับของทาการะดูนะฮะ ของทาการะก็ มายืนข้างกันนะครับ ถ้าให้คะแนนนะครับในความสมจริงก็จะเป็นตัวทาการะมากกว่านะครับตัวนี้นะฮะ ส่วนของตัว ของเอเลียนนะฮะ alien attack ตัวนี้นะครับก็จะออกแนว ผมว่านะออกแนว ประมาณ อัศวินนะฮะ <laughs> หน้าเหมือนอัศวินเลยแต่ตัวของทาการะเนี่ย เหมือนผมว่าเหมือนกันดั้มญี่ปุ่นทำนี่จะคล้ายกันดั้มนะเพราะเราติดภาพของกันดั้มมาเยอะมากก็เลย หุ่นมันก็ออกแนวแนวกันดั้มหน่อยนะครับตัวนี้นะฮะ ก็ผมว่าดูดีดูสวยเลยนะครับตัวนี้นะฮะ เมื่อเทียบกันแล้วก็ดู โอเคนะฮะ ราคาก็ไม่ต่างกันนะครับตัวนี้นะฮะก็อันนี้ 2,700 อันนี้ก็ มือหนึ่งก็ 4,000 นะฮะผมได้มือสองอยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับที่ เคยรีวิวไปนะครับตัวนี้ก็ทำสีนะแต่ตัวนี้ไม่ต้องทำสีนะครับก็ มันทำสีอยู่แล้วนะครับ ผมว่าแข็งแรงดีนะตัวนี้แข็งแรงดีแข็งแรงทนทานนะปรับก็ไม่ต้องกลัวหักกลัวอะไรนะฮะตัวนี้ พลาสติกก็โอเคเลยนะฮะสีสันก็สวยงามนะครับแต่ว่ามันดูเป็นของเล่น หมายถึงว่าถ้าทำรอย damage อะไรดีๆเนี่ยผมว่าดูสมจริงนะฮะอันนี้ก็จะออกแนวสมจริงกว่านะครับตัวนี้สีสันก็ที่พ่นออกมาก็โอเคตัวนี้ก็ คงไม่ทำสีใหม่นะครับ ก็ตั้งโชว์ไว้อย่างเดียวนะฮะ เพราะเราไม่ถนัดด้าน ทำสีใหม่นะครับก็ถ้าน้องๆสนใจเอาไปทำสีก็โอเคนะครับผมว่าก็โอเคเลยนะฮะเดี๋ยวก็จะมีงานจริงๆมันมีงานใหม่ๆมาเยอะแยะแล้วล่ะแต่ว่า ไม่ได้ซื้อเก็บไว้เพราะว่าซื้อตัวใหญ่ไปแล้วอย่างที่บอกก็คือว่าตัวใหญ่มันสมจริงนะฮะตัวนี้ก็ เป็นอีกหนึ่ง ที่ <laughs> พลาดในการซื้อเหมือนกันฮะพอดีซื้อตัวพวกนี้มานะครับก็เลยเอามารีวิวให้ดูนะครับเผื่อ น้องๆเห็นว่าเฮ้ยมันก็สวยดีเหมือนกันนะราคาถูกด้วยนะฮะซื้อตัวใหญ่ตัวเดียวแต่ซื้อไอ้ตัวเนี้ยได้เป็น4ตัว5ตัวเลยนะครับก็ใครที่ชอบไซส์เล็กก็ลองดูนะฮะเผื่อจะเอาไปเป็นแนวทางในการไปทำสีหรือไปตั้งโชว์นะฮะ ได้นะครับเพราะว่าตัวมันก็ตั้งในตู้โชว์นี่สวยๆเลยนะครับตัวนี้นะฮะก็ขอคนละ1ไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะ ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ